That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอ ดี ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้มีอีกหนึ่งคำถามที่หลายๆคนถามกันนะครับ ก็อยากจะมาบอกกันในคลิปนี้เลยนะครับว่าคือฟีเจอร์นะครับจะหายหรือเปล่านะครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับที่ทั้งทีมนะครับเป็นฟีเจอร์ล้วนๆนะครับ ก็แอบเสียดายกันอยู่แล้วว่าจะหายหรือไม่จะเปลี่ยนเป็นอะไรมาให้นะครับ ก็บอกตอนนี้เลยว่าจะเปลี่ยนเป็นนักเตะ carry over มาให้นะครับ ก็นักเตะ carry over คือยังไงนะครับ คือนักเตะการ์ดพื้นหลังสีดำนะครับ แล้วก็ข้อดีจะขายได้เงินเยอะกว่า ข้อเสียคือจะมีฟอร์มการเล่น C คงตลอดเวลานะครับ จะไม่มีฟอร์มดีในสัปดาห์นั้นๆ หรือฟอร์มแย่ในสัปดาห์นั้นๆนะครับ จะเป็น C กลางๆตลอดเวลาเลยนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียครับผม แต่ก็เรียกว่าดีกว่าเกมอื่นๆที่ต้องมาเริ่มใหม่ คุณคิดแค่นี้พอแล้วครับ คุณไม่ต้องเริ่มใหม่นะครับ อืม คุณยังได้เล่นตัวเดิมๆที่คุณมีอยู่ทีมเดิมๆ อืม แค่มันอาจจะ drop ลงมาหน่อยนึง ก็ถือเป็นข้อดีข้อเสียครับที่สมควรต้องรับได้ อ่า โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่ยังงงอยู่นะครับ ใครเข้าใจแล้วก็ตามนั้น
โอวิริยาทำไมคนถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณดีใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง